สวัสดีค่ะ พบกับหนูอุ้มอีกครั้งนะคะ กับ Facebook หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Spirit People นะคะ Facebook ที่คุณจะเจองานที่ใช่ ตำแหน่งงานที่ชอบ ความสำเร็จรอคุณอยู่ วันนี้นะคะก็จบอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมดีๆจาก Facebook ของเรานะคะ กับกิจกรรมที่ว่าตอบคำถามนะคะ กับห้องในฝันแบบไหนที่คุณอยากให้มีในที่ทำงานคำตอบของใครได้ไลค์ไม่สุด รับไปเลยค่ะตัวหนังฟรีๆจากเรา เดี๋ยวเราไปรับชมคำตอบของแต่ละท่านกันนะคะ ว่าเขาตอบกันมาแบบไหนกันบ้างไปรับชมกันเลย
A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am bored.
อืม อ่ะนอกจากนี้นะคะแอดมินจาก Facebook หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Spirit People นะคะกระซิบมาบอกว่าอยากแจกของรางวัลเพิ่มอีกสองชิ้น แทนแทนก็คือเสื้อยืดตัวนี้นั่นเองนะคะเสื้อยืดตัวนี้นะคะมอบให้สองรางวัลให้กับผู้ที่ตอบคำถามโดนใจแอดมินนะคะแต่ว่าไลค์ไม่ถึงอุ้ยเอาเป็นว่าอยากแจกค่ะก็อยากให้เนาะ
I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work.
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อยืดสุดเท่แล้วนะคะจาก Facebook หนึ่งห้าเจ็ด Spirit People ของเราเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างที่ได้เป็นผู้รับเลือกที่ตอบคำถามโดนใจแอดมิน
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับเลือกค่ะ
โอเคคำตอบที่ตอบใน Facebook ที่ว่าห้องในฝันแบบไหนที่คุณอยากให้มีในที่ทำงาน
ค่ะ ก็ขอห้อง Fitness ไปนะคะ แต่ว่าขอเทรนเนอร์หล่อๆ แมนๆ แล้วก็กล้ามโตๆนิดนึงนะคะ
ตอนนี้นะคะออฟฟิศของเราก็มีห้อง Fitness พร้อมกับเทรนเนอร์แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับฝันที่เป็นจริง
อืมรู้สึกดีใจมากๆเลยอะค่ะ ต้องมามาออกกำลังกายบ่อยๆค่ะ
นะคะเจอคำตอบดีๆแบบนี้นะคะก็รับไปเลยค่ะเสื้อยืดสุดเท่อ่า
Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do.
อ่าเพื่อนๆก็ได้รับชมห้อง Fitness ของเรากันไปแล้วนะคะสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆถ้าอยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเพียงแค่เข้ามากดไลค์ Facebook หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Spirit People นะคะเพื่อนๆก็จะได้รับชมกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเล่น Fitness ก่อนนะคะ